3 เทคนิคสร้างเงินจากคอร์สออนไลน์ที่ใครก็ทำได้ วันนี้ครูมีเทคนิคสร้างเงินอัตโนมัติจากคอร์สออนไลน์มาให้กับเราทุกคน 1. อะไรที่มีคนมาถามคุณบ่อย และมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณ เช่น ตอนที่ครูเริ่มขายของออนไลน์ ก็มีคนมาถามครูไก่โต้งว่าครูไก่โต้งขายยังไงทำไมขายดีจังทำไมขายได้เยอะจัง ซึ่งครูสร้างยอดขายแต่ละเดือนหลักล้าน ซึ่งตอนนั้นครูขายด้วยการยิง ad เมื่อมีคนมาถามบ่อยๆ ครูก็บอกเขาไปว่าครูใช้การยิง ad เขาถามว่าสอนได้ไหมทำยังไงช่วยสอนให้หน่อย มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ครูเอาความรู้ที่ครูไปเรียนยิง ad มาสอนต่อและเปิดคอร์สของครูเอง 2. เช็คตลาดก่อนก่อนที่คุณจะทำเพื่อจะถามว่าคุณจะสร้างความแตกต่างหรือทำให้ดีกว่าตลาดได้อย่างไร เพราะทุกสินค้าในตลาดมันจะมีช่องว่าง เมื่อคุณหาช่องว่างนั้นเจอ แล้วคุณไปเติมเต็มช่องว่างนั้น มันจะทำให้คุณโดดเด่นและแตกต่าง และทำให้คุณขายได้แม้คุณเริ่มต้นทำทีหลัง เมื่อคุณเช็คตลาดแล้วหาช่องว่างนั้นเจอแล้ว ให้คุณเริ่มต้นทำคลิปวิดีโอ ยุคนี้ต้องเป็นคลิปสั้นเท่านั้น โดยที่คุณออกมาทำคลิปสอนให้เขาเข้าใจได้ง่าย ๆ และทำตามได้ ไม่ต้องโชว์ว่าตัวเองเก่งว่าตัวเองเชี่ยวชาญ เน้นที่ให้คนเข้าใจแล้วเอาไปทำได้ คุณต้องโฟกัสที่ว่าคนเรียนรู้เรื่องไหม คุณจึงต้องใช้ภาษาง่ายๆ พูดง่าย ๆ ให้เขาเข้าใจได้ ครูเลยต้องไปฝึกทักษะการพูด ทักษะการสื่อสาร เพื่อเอามาใช้ในการสอนใช้ในการทำคลิป เพื่อให้คนเข้าใจง่าย แล้วเอาไปทำได้ นี่คือ 3 เทคนิคที่จะทำให้คุณสร้างเงินอัตโนมัติจากคอร์สออนไลน์ได้ แม้คุณเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นทำถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ต้องการจะเอาจริงจากการสร้างเงินจากคอร์สออนไลน์ วันนี้ครูมีคอร์สรวยด้วยคอร์สออนไลน์ จากราคาเต็ม 15,900 วันนี้พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ คุณจะได้ในราคา 6,900 บาท ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้การตัดต่อวิดีโอ การทำคลิป การไลฟ์ ขั้นตอนการเขียนสคริปต์ ขั้นตอนการทำคอร์ส ทักษะในการพูด step ในการสอน การทำคลิปโปรโมทคอร์ส ขายคอร์ส และการไลฟ์ขายคอร์ส ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าจะขายได้ไหม ครูจะให้คำแนะนำและบอกคุณว่าขายได้หรือไม่ได้ หรือถ้าจะขายคุณต้องทำการตลาดยังไง คอร์สนี้จะเริ่มเรียนวันที่ 14 กันยายน ใครสนใจทักมาที่ LINE แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เพื่อรับราคาพิเศษแล้วเรามาเจอกัน